เดี๋ยววันนี้เราดูเจ้า Yi Shang กันนะ แต่ก่อนอื่น ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
I always come back.
เย่ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Yi Shang กันนะ ซึ่งกูไม่แน่ใจนะว่าเราอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะทำไมชื่อมันออกจีนๆวะ ก็ stat ของเจ้า Yi Shang ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มีค่า category leader เป็น Prodigy นะ ก็จะบวก damage 90%ลบ cost ไปอีก 10%วางสุดๆได้ที่ 3 ตัว Hidden Power ยังไม่ได้ทำอะไรกับพี่แกนะ แล้วก็เป็นตัวท่าสีฟ้านะ หรือว่า Blue เป็นตัวละครระดับ UR มี passive เป็น Critical นั่นเองนะทำ damage 2.5 เท่าเป็น True Damage นั่นเองนะ เป็นตัวยืนพื้นเนาะ ไม่มี cosmetic นะ เป็น class regular นะ ซึ่งพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครที่มาจาก Limbus Company นั่นเองนะ ซึ่งในเกมเนี่ยเราสามารถหาได้ในตู้ summon ล่าสุดเลยนะ ไม่ใช่ shop เลย เป็นตู้ New Year นะNew Year Banner เนาะ ก็จะเป็นตัวละคร UR ระดับ 0.741 0.714% นั่นเองนะ ซึ่งพี่แกสามารถทำการ EVO ขึ้นได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่าร่างแรกก่อนละกันเนาะตามประเพณีของช่องเรานะ ก็เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูเลยละกันนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า Yi Shang เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันนะสำหรับโมเดลของพี่แกก็เป็นประมาณนี้เลยนะ อาจจะมีเลือดของมอนซ้อนหลังก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ก็คือพี่แกเนี่ยโมเดลอาจจะไม่ได้มีความ 3D เท่าไหร่นะเรื่องของเสื้อผ้านะ แต่ว่าเรื่องของ prop เนี่ยเป็นเสื้อคลุมข้างหลัง ตาเตอเอยอะไรเอยหรือว่าแม้แต่มีดที่ถือเนี่ยก็มีความ 3D อยู่นะ ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่าโมเดลไม่แข็งนะ เพราะว่ามีการขยับตัวอะไรแบบนี้นะ เห็นว่ามีดมีการเคลื่อนไหวนะ ก็คือโดยรวมโมเดลเท่ดีนะสำหรับ Limbus Company เนี่ย ดูดิเห็นปะอันนี้เท่นะ ถึงแม้จะไม่มีความ 3D ของเสื้อผ้าอะไร แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเท่นะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการโจมตีกันดีกว่าเนาะสำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 1,200 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปุ่ม damage ต้นเนี่ยอยู่ที่ 5,640 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 44 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 4 วิ แล้วก็ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ 13%วางขั้นแรกเนี่ยก็ตีแบบ circle นะ แล้วก็ตีพื้นเนี่ยเดิมไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น critical นั่นเองนะ เดี๋ยวดูการโจมตีสิ แอนิเมชันจะแข็งนะ ก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะ แล้วก็ฟัน1จังหวะนะ ก็คือทำ damage แค่ฮิตเดียวนะท่านี้ แอนิเมชันค่อนข้างเฉยๆนะ อัพต่อแล้วกัน 1,620 1,800 ขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า ending step นะก็ตีแบบ circle ก็จะบวก damage เป็น 9,028 นะ บวกระยะไปอีก4แล้วก็บวก SP ไปอีก1นะ ก็จะตีเป็น 5 วิ ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 1,980 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ขั้นนี้ยังไม่ตีแอร์เนาะ circle ใหญ่ขึ้น ขั้นนี้ก็เป็นการ ฟันแบบฟันเฉียงก่อนแล้วค่อยแทงนะ ปุ่มก็คือถ้าแอนิเมชันแบบเมื่อกี้เลย แต่เพิ่มการแทงมาข้างหน้าแทนนะ ปุ๊บหนึ่ง น่าจะ multi-hit มั้ง ข้อดีคือมีเสียงนะ หนึ่ง แต่มันไม่ตีแอร์ไงเดี๋ยวดูดิ ปุ๊บ มันไม่เห็นอีกจังหวะหนึ่งอะรอก่อน ปุ๊บ โอเค multi-hit นะก็คือ2ฮิตนั่นเองนะคันนี้ แล้วก็ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ 22% นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย 2,340 2,520 ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า End Jab นะก็ตีแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 9,029 นะ แล้วก็บวกระยะไปอีก4ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 2,970 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ขั้นนี้ก็ยังไม่ตีแอร์นะ Circle ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะปึ๊บ End Jab นะ ก็ขั้นนี้ก็เป็นการแทงหลายจังหวะเนาะ1 2 3 4 4 ฮิต 1 2 3 4 น่าจะ multi-hit นะท่านี้ 1 2 3โหติด พอติดคีย์แล้ว damage โคตรแรง 1 2 3 4 4 ฮิตนะ แอนิเมชันก็โอเคนะ ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แต่เราชอบที่ตัวละครนี้มีเสียงนะ ค่อนข้างดีเลยนะ ก็เดี๋ยวต่อรายการ 3,420 โอเค แล้วก็ damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 63,200 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 64 SP หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 5 วิ แล้วก็ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ 34% อัพตันเนี่ยตีแบบ circle นะ ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น critical นั่นเองนะ โอเคนะ พอเรา buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 142,200 นะ ส่วนระยะกับ SP หรือค่าคีก็เท่าเดิมนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า อีฉางร่างแรกนะ ก็เดี๋ยวเราไปทำการ EVO ขึ้นเป็นร่างต่อไปแล้วกันเนาะ แกน่ะเขาเรียกฉันว่าอ d ดลิชเพราะฉันคือ first mate ของอะไรก็ไม่รู้ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าอี้ฉางเนี่ยหลังจากที่เราทำการ EVO ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันนะพี่แกไม่มี cosmetic เหมือนเดิมนะก็สำหรับโมเดลของพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะก็คือร่างนี้เนี่ยชุดเหมือนจะเปลี่ยนไปนะดูจากที่แขนเนี่ยเหมือนรอยบาดแผลจะเยอะขึ้นนะแล้วก็ชุดจากที่ดูเนี่ยเหมือนพี่แกจะ chill ขึ้นนะสำหรับเรื่องของชุดเสื้อผ้าเนาะแล้วก็มีเรื่องของอาวุธใหม่นะเป็นเหมือนเป็นหอกปะเนี่ยเหมือนเป็นหอกนะแต่ว่าทำไมมันมีแบบ หลายหลายชั้นน่ะเขาเรียกความคมอ่ะมันมีหลายชั้นมากนะแล้วก็ชุดพี่แกโคตรชิลเลยนะร่างนี้แล้วก็ถือหอกด้วยนะ ก็คือเอาง่ายๆอ่ะโมเดลร่างนี้กูว่ามันก็เท่นะมันเฟี้ยวดีเหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันคือชุดอะไรนะ เหมือนจะเป็นการใส่เอี้ยมอะไรประมาณนี้นะก็คือโดยรวมโมเดลก็เท่ดีนะ ก็ยังดีอะที่มันเปลี่ยนโมเดลนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการโจมตีดีกว่าเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 1,500 นะ ก็เดี๋ยววางเลยกัน บึ้ม โอ้โห ค้างเลย damage ต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,930 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 80 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 4 วิ แล้วก็ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ 20%วางขั้นแรกเนี่ยก็ตีแบบ Circle นะ ตีพื้นเนี่ยไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive ใหม่นะ เป็น Crit and Bleeding นะ เมื่อตัวละครนี้ทำการโจมตี critical ก็จะทำการ Inflict Bleeding ก็คือตีเลือดไหลกับตี critical นั่นเองนะ แล้วก็หลังจากทำการ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีวงเล็บท้ายชื่อเป็น First Mate นั่นเองนะ แล้วก็จะวางสูงสุดได้ที่ 2 ตัว มีค่า category leader เป็น Hunter Instinct นะ ก็จะบวก damage 100%แล้วก็ลบ cost ไปอีก 15%นั่นเองนะ แล้วก็เสียงการโจมตีค่อนข้างที่จะดังเลยนะ ไหนดูซิแอนิเมชัน ก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้าทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ทำการเอาแบบหอกเนี่ยทุ่มลงพื้นอีกทีหนึ่งนะปุ๊บแทงแล้วก็ตุ้มปักพื้นอีกหนึ่งทีนะ ก็คือวางขั้นแรกก็คือ multi-hit เลยนะ ปังแอนิเมชันถือว่าโอเคนะปุ๊บ ปั๊มแล้วก็มีเสียงนะ เสียงค่อนข้างดังเลยแหละปึ้งประมาณนี้ท่าแรกก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะ1657 1800 ค่าต่อไปเนี่ยใช้ท่าว่า Relentless Stabbing นะก็ตีไปแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 16,434 บวกระยะไปอีก 20 บวก SPA ไปอีก 2 นะ ก็ตีเป็น 6 วิ ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ 2,252 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ค่านี้ยังไม่ตีแอร์ ค่า critical อยู่ที่ 41%นะ โอ้โห ไม่ตีหลายฮิตแฮะ 1 2 3ก็เหมือนจะเป็นการเตะหนึ่งทีนะ ปุ๊บ แล้วก็แทง 1 2 3 4 5 โอเค ขั้นนี้ก็ multi-hit นะ ปุ๊บ โหแต่เสียงดังมากอะเสียง sound effect ดังมากอะ1 2 3 4 5แอนิเมชันก็โอเคนะขั้นนี้ ปุ๊บ ตึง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  ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน 2635 ขั้นต่อไปเนี่ยใช้ท่าว่า ambush นะ ก็จะตีแบบ circle ก็จะบวก damage เป็น 25,740 นะ บวกระยะไปอีก 5 ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ 3,315 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ขั้นนี้ก็ยังไม่ตีแอร์นะ เดี๋ยวนี้ ambush ขั้นนี้ฮิตน้อยลงนะ ปึ๊บ 1 2ผมจะตีแค่2ฮิตนะ แล้วก็แอนิเมชันขั้นสุดท้ายทำไมมันจมปึ๊บ ปั๊มเนี่ยจมดินเลยอะ่ะ ก็คือเหมือนจะเป็นการพุ่งเข้าไปงัดมอนทีนึงปึ๊บ แล้วก็ทุ่มลงมานะแอนิเมชันท่ามาทิกเท่กว่าเนาะแล้วก็ดู multi-hit มากกว่านะ ขั้นนี้ก็แบบ มันจมดินด้วยอะ่ะ แล้วก็ไม่ตีแอร์นะ คือแอนิเมชันมันพุ่งขึ้นไปบนฟ้าขนาดนั้นอะแต่มันไม่ตีแอร์นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน 3,570 4,377 5,865 6,757 11,000 โอเค โดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 443,520 เนาะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 140 SP หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6 วิ ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ 90%นะ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ แล้วก็ข้อเสียเนี่ยคือมันตีพื้นเดี๋ยวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive เป็น Click and Bleeding นั่นเองเนาะ โอเคนะ พอเรา buff น้องไอแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 997,920 นะ เกือบ 1 ล้านนะ ก็คือถ้าไป modify อาจจะแตะล้านได้นะ ส่วนระยะกับ stat ที่เหลือเนี่ยก็เท่าเดิมนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าอีฉางร่าง EVO นะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าอีฉางนะ ก็จากที่ดูเนี่ยเหมือนพี่แกจะเป็นชาวประมงมั้งไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราไม่เคยดู Limbus Company นะ แต่ที่รู้ๆก็คือพี่แกไม่ตีแอร์นะ ก็แอนิเมชันขึ้นฟ้าขนาดนั้นนะ แต่ก็ไม่ตีแอร์นะ อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูเรื่องของไอ้นี่หน่อยสิ trade หน่อยดิ เผื่อวัดใจไง เผื่อจะได้ของดี มีเท่าไหร่ มีแค่นี้ modify มี13อัน ถ้าลุงแตกนี่โคตรบ้า <laughs> Golden golden ก็ได้แหละ ก็ได้แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าอีฉางนะ คลิปหน้าน่าจะเป็นคิริโตะมั้ง เนี่ยคิริโตะจริงด้วย เรา spoil ไว้ก่อนเลยนะสำหรับเรื่องของคิริโตะนะ โอ้ย ไม่ชิน UI เลยวะ RVIR นี่คิริโตะฮอลเลตวันด้วยนะ ไปแล้ว ประมาณนี้แหละ